สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้ค่ะกิ๊บเก๋มีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับสุขภาพมาแนะนำเพื่อนๆนะคะสำหรับใครที่มีอาการนะคะป่วยบ่อยนะคะ สุขภาพร่างกายไม่ค่อยแข็งแรง อยากดูแลสุขภาพค่ะแนะนำเลยนะคะ ในส่วนของบำรุงร่างกายของคุณหมอเส็งนะคะ ซึ่งตำรับสมุนไพรของเราค่ะ เป็นสมุนไพรตำรับไทยและจีนสตาร์ไลท์ตองหนึ่งนะคะ หรือบำรุงกล่องสีเหลืองค่ะสรรพคุณของเขานะคะ จะช่วยในเรื่องของบำรุงฟื้นฟู ปรับธาตุทั้งสี่ในร่างกายนะคะ และยังช่วยในเรื่องของการบำรุงนะคะ ตั้งแต่ระบบสมอง ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบสมองค่ะ สมองสั่งการช้านะคะ พูดช้า พูดไม่ชัดค่ะ มีอาการมึนๆ งงๆนะคะ เดินโคลงเดินเซนะคะ และยังไปช่วยในเรื่องของนะคะบำรุงการทำงานค่ะ อวัยวะภายใน ตับไตหัวใจม้ามปอดของเรานะคะ ให้แข็งแรงอยู่เสมอ และทำงานได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ ที่สำคัญนะคะ ผู้ป่วยค่ะที่เป็นโรคเสื่อมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบาหวานไขมันความดันนะคะ หรือมีอาการภูมิแพ้หอบหืดไซนัสนะคะ ไทรอยด์เป็นพิษค่ะ ก็สามารถทานได้ หรือผู้ป่วยค่ะที่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบเลือดค่ะนะคะ เลือดหนืดเลือดข้นนะคะ เลือดไม่สะอาดค่ะ เลือดเป็นพิษนะคะ หรือมีปัญหาเกี่ยวกับโลหิตจาง สามารถช่วยท่านได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับ Starlight ตองหนึ่งนะคะ สามารถทานได้ทุกเพศทุกวัยนะคะ ไม่ต้องรอให้ป่วยก็สามารถที่จะทานดูแลสุขภาพได้นะคะ อย่าลืมนะคะ Starlight ตองหนึ่งค่ะ ช่วยบำรุงสมองนะคะ ตับไตหัวใจม้ามปอด และระบบเลือดนะคะทำให้ร่างกายของเราแข็งแรง สร้างภูมิต้านทานให้กับร่างกายได้ดีมากๆเลยนะคะ เรื่องสมุนไพรค่ะ ต้องไว้ใจหมอเส็งเท่านั้นค่ะ